สวัสดีครับพี่น้องนี่เขามาตามนัดแล้วเขาเขามายามเบ็ดพี่น้องเขามายามเบ็ดยามเบ็ดยามเบ็ดปลาไหลกันครับ ว่าสิมีปลากินจักหลังบ่เบิ่งยามลองเบิ่งครับหึหึยังไงฮะอืมอันนี้คือคือตึงใช่จังไดอิหยัง
ขาด
ฮะขาดได้จั่งใดคือขาดฮะวัดมันขาดติวะขาดได้จั่งใดยังกิน
สายบ่ตึง
มันก็มีเบ็ดหน่อยเนาะ
เออ
โอ้ยดากดากดากเอาดากไหม
แม่นแล้วแม่นแล้วเบียง
อิหยังฮะ
แม่นบ่นี่
แม่นหยัง
ขาดอีกแล้ว
แม่นบ่เป็นจั่งใดนี่ฮะที่ขาดขาดแบบใด
หนึ่งที่สิบนี่สองหลังโอ้นี่ติดแล้ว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 
นี่ถึกแล้ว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 ได้แล้วได้แล้วพี่น้องมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ถุงเม็ดถุงมือมาถุงมือมา
ปลาไหลปลาไหลกินไหม
อันนั้นอันนั้นก็คืออันนั้นตึงตึง
อ๋ออ๋อ
สายตึงเลย
อืมสองหลังสองหลังเรียกกี่แล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเห็นตัวอยู่พร้อมงามครับพร้อมงาม
มีสิ
หึนี่
อืม
เข้าไปเอามีดมาลืมนั่นนั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้ว
เอ้าอิหยังเบียงเฮ้ย
โอ้
บ่ มาเด็กกวนเอ้ย อิหยังวะ
ใส่เบ็ดอยู่ใส่ เอ้า
เอ้า อิหยังนี่
เบิ่งหลังพี่เบิ่งหลังพี่
คือ ไปจะไปดู แกว่าหยัง
เดี๋ยวยังบูดูดูงงงงง
อิหยังวะ
แต่ว่าเขาเลยไปได้ตัวนึงแล้วพี่น้อง
ตัวนี้มันขาดไปตายวะ
ดึงเบิ่งดึงเบิ่ง บ่รู้คือกันครับบ่รู้คือกัน ถือว่าเขาบ่รู้เรื่องครับ ยังวะยังวะ ครับครับรุ่นบ่ครับรุ่นครับได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ
พิมพ์นิยมครับ
สองตัวแล้วครับ แต่ตัวนั้นมากเลยครับนุวัฒน์
บ่เข้าใจคือกัน
<laughs> ว้าวบอกไป
เดี๋ยวใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
อุ้ย ฮะใส่ยัง
ใส่ก่อน
คือบ่รู้เรื่องสันนุวัฒน์เพียงเลย
ว้าย เฮียกันยังเงินวะหนุ่มเวียด
อืม
ว้าย เจ้าคือสิอยากให้เขาได้แต่วะ
เอาหลังไหนใส่อยู่ดิโฟมมันคือมาอยู่สั่น
ใส่บ่ได้
อีสม
ของหน้าพดของหน้าพด
ฮะ ก็ต้องพดนี่
ของหน้าพดเราใส่จะโดนแล้ว
เนี่ยว่าโฟมอยู่คือใส่หมูมองหันไหม โฟมอยู่ของมันบ่เลย
เออโพดใส่จะโดนแล้วเว้ย
แล้วคือใส่โฟมเดียวกันกับห้อง เอาได้แล้วครับปลาไหลสองตัวครับ โอ้ยพี่น้องครับพี่น้องปลาไหลสองตัวแล้ว ถือว่า เบ็ดหลีอีกหลายครับ จะพาพี่น้องอย่าเบิ่ง
สงสัยหมู่นี่มันขาดบ้างก่อนแล้วนี้ นั่นดิ เอานั่นใส่เข้าปิด
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กันเบิ่งทางนี้ บ่ลงหูอย่างดี
ปิด
แต่มันนี้เขาโชคดีแล้วครับ นี่เด้เอ้าคือตึงตึงโอ้บ่ตึง โอ้ยขึ้นอีกแน่ดักดัก คือดัก
เบ็ดอีกอันนึงนี่ไปใส่วะ
หึ
ไม่ถึง
ได้ใส่อยู่บ่ นี่สิเจ้าของบ่ได้ใส่มั้ง มามาขามา
โอ้ยคนคนมายามของกันเด้อเมียนคักที่ดีเมงผู้ใดวะปวดเอาป่านี่เมียเจ้าโคกนี่ไหม
เขาถือหลักยามเลยพี่น้องถือถือรอบรอบท่ารอบร้อยหลังครับถือร้อยหลัง
ตายแล้ว มึงจะว่าอยู่ปลาไหลมึงคือนอนเองแรงอยู่ ตัวหน่อยสงสัยเข้าเจ้าได้โจรครับเข้าเจ้ามาลักยามเข้าเจ้าได้เอาให้
นี่ตึงครับนี่ตึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
นะ
ได้สาม
ผักบุ้งมันตึง ว่าไงก่อน
สองหกเจ็ด สายตึงครับสายตึงสายตึงพี่น้อง
พี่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 
โอ้โหติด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 
พี่ยัง
ปลาไหลครับพี่น้องปลาไหลปลาไหล เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว
ไปไปตัวน้อยตัวน้อย
ปลามาตัวใหญ่แต่ลุงเอ็ด
หึ
ตัวใหญ่
หน้าบึ้งบกว่าบ่ นี่ สดๆเลยครับสดๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตัวกัน
ครับพี่น้อง
ก่อนพี่มียุ่ม
ได้ยักตัวแล้วนุ่มเอ็ด
สิบสาม <laughs> ร่วมกับวันนี่
<laughs> ได้สามตัวแล้วครับพี่น้อง
บ่ติด ใส่ไหมสิ <laughs> โอ้เสียตาคนละ โอ้ยหาไปเรื่อยๆครับเหลืออีกหลายครับเบ็ด พอใส่หลายหลังอยู่ ตึงบ้านนวด
ตัว
เป็นไง
น่าจะ
ฮะ
น่าจะ
น่าจะยัง
น่าจะดึก
ลอยลอย
อ้าว
เอ้า
แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว
แม่นแล้วบ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
<laughs>
พี่ตะเหรียญปลาไหล <laughs> มื้อนี้
ว่าว่านี่เอาตัวนี้ไปแล้ว
ถุงใส่สาม
โอ้โห เสียงหยังเนาะ สามบ่
สามสาม
โอ้ได้สี่พันอ้อแล้วพี่น้อง พี่น้องเอาจักสองนาทีเนาะมันสิยาวโพด เพราะว่า หนุ่มเอสสิบ่มักเฮ็ดคลิปยาวสิเอาแค่สิบนาทีหรือเก้านาทีพอดีของหนุ่มเอสครับ ยัง ว่า
โอ้หลังนี่หลุดว่ะเมียด
รุดให้เบ็ดล่ะ
จักว่ะ เบ็ดไล่ดิ
หึ
ไล่ไล่
เบ็ดล่าก่อนบ่ วิธีหากินแบบบ้านๆครับ คือหากินปลาไหลเนาะใส่เบ็ดปลาไหล ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว มีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นบ่ คือของงามไหมท่าน
โอ้
หึ
ค่ายก่อนว่ะนั่นเนี่ย
หึ
ค่ายค่ายค่ายปลาหัวจะกินเบ็ด นี่ปลาหัวจะกินเบ็ดพี่น้องค่ายก่อน
อันนี้ นี่ร้อนบ่
บ่หล่อนมันขาบเฮียเฮียมันใหญ่มันได้ค่ายได้
อืมอันนี้ก็อันนี้ก็ดึงดึงเข้าไป อันนี้ก็ดึงกันนี่นวัด แต่สิ มันสิถือบ่ซั่นล่ะ เจ้าวางเหี้ยไว้นี่แต่ว่ามันดึงเข้าไปทางในมันสิมันสิติดบ่นี่ มึงดูวางนี่ ไม่ไม่ไม่ หืม มันคือไข่สิวะ
ท่านได้ นำท่านได้ตาม บอกคนก่อน
ปลาลังสิขึ้นมากินบ่นี่จังได
เออ
เจ้าหลังหันเชียงตึงได้นั่น
ฮะ
พุ่นทั้งพุ่น ตามไปดูครับตามไปดูหลังที่มันเชียงครับ เชียงวะ
เก่ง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  อันนี้ก็เก่งพี่น้อง
ฮะ
สองเก่งสองเก่งเลย
สองเชียงเชียงสัวบ่ นี่หลังนี่ไหม เฮึบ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  เฮึบ เฮึบเฮึบ ตามไปเบิ่งตามไปเบิ่งตามไปเบิ่งนี่ยังวะ ไปเก้าขัน ขันไปสี่วันบ่ผ่านบ่วัด ฮะ ผ่านบ่นี่ ตามเข้าไปตามเข้าไป ยิงแห้งแล้วสิหลุด
ได้พี่น้องได้ได้
โอ้โห ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว มัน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  อืม
หาแล้วมันเม็ด
ได้แล้ว <laughs> อ่า
หาแล้วหกแล้วหาหกหาตัว
เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งหลังนี้ก่อน อ่าหลังนี้ก็เคียงแห้งเถอะ หืมหืม คือดึงเข้าไปทางในจังซั่น กินยังบ่
ยังพี่น้องยังยัง
โอ้ได้แล้วได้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 โอ้ยกินเลี้ยงกันเนาะ <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องมันแล้วมันแล้วพุ่นล่ะได้หลายหลายเติบหลายเติบ
โอ้หลายๆอยู่ครับหลายๆอยู่เผื่อ
คลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้ ฝากขอบคุณพี่น้องที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เขามาเบิ่งหนุ่มเอ็ด เฮ็ดหาวิธีบ้านๆให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ลองเบิ่งสูตรเฮียเฮาลองเบิ่ง
แม่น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  วิธีบ้านๆหาอยู่หากินตามภาษาพื้นบ้านของ วิถีอีสานเฮาครับบ่ได้ไปร้องไปร่ำ ไปหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ